ลูกค้าพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยัง พี่นุ๊กพร้อมหรือยังเดี๋ยวให้ทุกคนเป็นคนปล่อย โอเค พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วชูมือขึ้นมาสูงๆ เล็งดีๆ อยากจะได้ลูกโป่งใบไหนสีอะไรนะคะ เล็งดีๆค่ะ และเราจะนับถอยหลังดังๆพร้อมกันเริ่มจาก สิบ เก้า แปด เอาไม่นับเลยอ่ะ จะแจกดีไหม แปดแล้ว เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปล่อยได้ค่ะ อ่าเลือกดีๆ ได้ไหมได้ไหม โอเค ไหนใครได้ลูกโป่งบ้างยกขึ้น เย้ อ้าว เย่เย่เย่ อ่ะฟังดีๆอ่ะลูกโป่งนะคะ รางวัลแรกที่จะได้กระเป๋าเป็นสี ส้มค่ะ
สีส้ม
สีส้มแยกมาเลย สีส้มแยกมาเลยค่ะ สีส้มได้กระเป๋าเดี๋ยวเราจะแจกพร้อมกันนะทุกคน ต่อไป ต่อไปอายกขึ้นเหลือสีอะไรบ้าง ขอดูขอดูค่ะ สีส้มประกาศแล้วนะ สีส้มมาฝั่งนี้เลย สีต่อไปที่จะได้ของรางวัลคือสี เหลืองค่ะ เย้สีเหลืองมา สีส้มกับสีเหลืองนะคะ มีสองรางวัลนะคะสำหรับท่านที่ได้สีอื่นๆขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่าน